พักสุขเจริญ สมรสครั้งแรกกับคุณแม่วัชสาสิงห์วิบูลย์และมีลูกสาวด้วยกัน2คน คือแอฟทักษรพักสุขเจริญ และแอมอมรวรรณฮัดสัน คุณพ่ออนุสรณ์เป็นคุณตาที่ใจดีของหลานสาวทั้ง3คน ได้แก่ทาร่า เด็กหญิงทาราฮัดสัน อาลี เด็กหญิงอาริยาฮัดสัน และปีใหม่ เด็กหญิงเอวารินเตชะนรงค์ คุณพ่ออนุสรณ์สมรสครั้งที่2กับพี่หมี รองศาสตราจารย์ดร.ไขศรี ภักดิ์สุขเจริญ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2537 จนถึงปัจจุบัน ทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกัน คุณพ่อศึกษาระดับประถมและมัธยมต้นที่จังหวัดลพบุรี และศึกษา มัธยมปลายที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยกรุงเทพ ก่อนไปศึกษาต่อด้านสถาปัตยกรรม ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ที่ L'Unité de Gauchique d'Architecture Beaux-Arts Paris และ Diplôme DESA Paris คุณพ่อเริ่มต้นการทำงานเป็นสถาปนิกที่บริษัทองอาจสถาปนิกจำกัด เมื่อปี พ.ศ. 2526 บริษัทสถาปนิก 49 จำกัด เมื่อปี 2527 จนถึงปี 2542 และได้ออกมาเปิดบริษัทสถาปนิกของตนเอง ชื่อบริษัท Abstract จำกัด ระหว่างปี พ.ศ. 2543 ถึง 2564 คุณพ่อยังเป็นอาจารย์พิเศษที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นอนุกรรมการและคณะการทำงานหลายคณะ โดยเฉพาะด้านกฎหมายของสภาสถาปนิก และสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมทั้งหน่วยงาน สถาบัน และองค์กรอื่นๆหลายแห่ง ผลงานที่สำคัญคือเป็นประธานคณะทำงานประสานงานการตัดสินเพื่อการประกวดแบบ แนวความคิดอนุสรณ์สถานเหตุการณ์ภัยพิบัติจากคลื่นสึนามิแห่งชาติที่จังหวัดพังงา และเป็นสถาปนิกของโครงการบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ณ ลุมพินีสถาน ประเทศเนปาล รวมทั้งมีผลงานการออกแบบอาคารสำนักงาน อาคารพาณิชย์ โรงแรม อาคารราชการ อาคารที่พักอาศัย ทั้งคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ บ้านพักอาศัยมากมายหลายแห่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดช่วงเกือบ 40 ปีของการมุ่งมั่นในการทำงานเป็นสถาปนิก คุณพ่ออนุสรณ์ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตั้งแต่ปี 2560 และโรคหลอดเลือดในสมองในปี 2564 โดยอยู่กับพยาธิสภาพของโรคด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง คุณพ่อเป็นนักสู้จนวาระสุดท้าย และได้เดินทางด้วยความสุขสงบในคืนวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา แอฟอยากบอกคุณพ่อว่า การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์ สถาปนิกสุดเท่ ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพรักของลูกศิษย์ และสุดท้าย ในฐานะ แอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่า ติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้น แอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อก็ยิ้มทุกครั้ง แม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้ง ที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ สามเล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็นให้ลูกอ่านตั้งแต่เด็กจนโต คือโจนาธาน ลิฟวิงสตัน นางนวล โลกของโซฟี และสุดท้ายคือเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแอฟขอยกประโยคนึงที่เรารัก นั่นก็คือ เราจะมองเห็นชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพันและกอดหอมของพ่อค่ะ และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไป
ลำดับต่อไปครับกับผมจะขอเรียนเชิญคุณอมรวรรณ พักสุขเจริญฮัสสันนะครับธิดาของผู้วายชน ได้มาเป็นตัวแทนอ่านบทกลอนไว้อาลัยครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ฟ้าสลัว